มาจ้า มาเล่นกันกับเด็กๆ ยามมื้อแลงนะคะ ยามมื้อแลงเย็นๆ สบายกับน้องเปาเปานะคะ ขี่รถแข่งกัน เด็กๆ ขี่รถแข่งกันค่ะ อ้าว
บักตูบ โอ้ย บักตูบนี่ บักตูบนี่ หันได้บ่น้อล่ะ
สวัสดียามแลงค่ะ เย็นๆ สบายสบาย
บ่สบาย
บรรยากาศยามแลงเด้อจ้า อีสานบ้านโคกสว่าง โอ้ ดอกคูณต้นนี้เป็นอีก เอา ดอกคูณก็เป็นตลอดตอนนี้
เกียร์สามปะเนี่ย เออ อ๋อ เกียร์สอง
สองสาวว้าวุ่น
บ่วุ่น
บ่วุ่น
ปานใดก็บ่วุ่นเท่าใจเขาดอก
โอ้ยเนาะ ตักแต่ง
เหม็นความรักจัง
เหม็นความรักจังว่าซั่น เปา เขาเหม็นความรักจัง อ้าว ไป แข่งกันเลย
โอ้ย ที่เกิดก็คงถูก พี่คะ จะหาทางไหนได้ ให้เขามากลับเรา เอ้ย ให้เขากลับมารักเรา แล้วเราจะกลับไปรักเรา เอ้ย แล้วเราจะกลับไปรักเขา
โอ้ย จักแม่นเว้าหยังเนาะ
เรา ไม่บาก็จะจะฟ้าก็ไม่กล้า
สองสาวว้าวุ่นนะคะ โอ้ เสียงฟ้า ปาดโธ่ คือเป็นตาย้านแท้
นอกเหิน
สองสาวขี่รถเล่นยามมื้อแลงเด้อจ้า กล้วยหวีใหญ่มาก สวยงามมากค่ะ ยามมื้อแลง สาวสวยนะคะ สาวสวย สวยงามมาก นำว่าความสวยๆ นะคะ กินลูกชิ้นค่ะ กินลูกชิ้น แซ่บๆ ยามแลง
ขาดเติบแล้ว
ลูกชิ้นจ้ะ ย่างลูกชิ้นแซ่บๆ จ้า แซ่บๆ ลูกชิ้นปลา หนังกรอบ